อ่าได้ละ
สวย โอเค share screen ปึ๊บ ปึ๊บ เดี๋ยวนะ มึงมีไฟล์นี้แล้วใช่ไหมพี่
ยังเลยยังไม่มี
แบบ มึงจะได้อ่านไง อ่าเอางี้มึงพูดหน้า กูพูดหน้าหนึ่ง ไอพิมพ์
ฮะ
มึงพูดสองสาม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  แล้วไปจบที่สามนะแม่งจะครบ18หน้าพอดี
สองสามคือยังไงนะ
กูพูดสองหน้ามึงพูดสามหน้า
อ๋อโอเคเก็ตอะ
มึงพูดสองหน้า กูพูดสามหน้า แล้วก็ มึงพูดสองหน้ากูพูดสามหน้า จนมาจบที่กูครบสามหน้า มันจะครบ18หน้าพอดีโอเคป่ะไอพิม
ก็นะคือ ตกลงใครสองใครสามนะ มึงสองใช่ไหม หรือกูสาม
มึงสองกูสาม
มึงสองกูสามคือโอเคโอเค กูสอง
มึงพูดสองหน้ากูพูดสามหน้า
ได้
แล้วก็ วนไปเรื่อยๆแม่งจะครบ18พอดี โอเคป่ะ
อ่า โอเค
โอเค เริ่ม หนึ่ง มึงได้ยินเสียงพัดลมกูป่ะ
มันต้อง ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
โอเค
เออเออกูลืมว่ะตอนแรกมันต้องพูดอะไรบ้างนะว่า
อะไร
สวัสดีครับ อืม
ไม่รู้อะมึงลองไปดูรุ่นพี่ดิ
ไปดูนะตั้งแต่ต้น สวัสดีครับผมพิมุกโมลารหัสนิสิต6331122521และ
สวัสดีครับผมสุทธิมนต์ รหัสธีรวัฒน์ เลขประจำตัวนิสิต6331131121ครับ
พวกเราได้ไปทำการฝึกงานที่บริษัทเซ็นทรัลวิชั่นนะครับ ไปหน้าต่อไปเลย
โอ้ยไอ้เหี้ยโทษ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 ไอ้ยาเอาใหม่เอาใหม่ขออีกรอบ
สวัสดีครับผมพิมุกโมลารหัสนิสิต6331122521ครับ
สวัสดีครับผมสุทธิมนต์ รหัสธีรวัฒน์ รหัสนิสิต6331131121ครับ
พวกผมได้ไปทำการฝึกงานที่บริษัทเซ็นทรัลวิชั่น โดยเซ็นทรัลวิชั่นตั้งอยู่ที่ ไป อ๋อเออกูก็ลืมเนาะว่ามีไฟล์อยู่โทษทีว่าเอาขอใหม่อีกทีใหม่อีกที
โอเค
สวัสดีครับ ผมพิมุกโมราครับ รหัสนิสิต6331122521ครับ
สวัสดีครับผมสุธิมนต์ เลาหธีรวัฒน์เลขประจำตัวนิสิต6331131121ครับ
พวกผมได้ไปทำการฝึกงานที่บริษัท เซ็นโทรวิชั่น ครับ โดยบริษัท เซ็นโทรวิชั่น เป็น บริษัทที่ให้บริการด้านโดรนเป็นหลักครับ โดยสามารถแบ่งบริการเป็น 3 หลักคือ Zen Air Survey Zen Inspect Zen IVP โดย Zen Air Survey จะเป็นการให้บริการด้านแผนที่ Zen Inspect จะเป็นบริการด้านการตรวจอาคารครับ ส่วน Zen IVP เป็นบริการในการถ่ายภาพพาโนรามาครับ โดยที่ตั้งของบริษัทนะครับจะอยู่ที่ บ้านเลขที่ 66 ซอยปุณณวิถี 30 ถนนสุขุมวิท แขวงบางจาก เขตพระโขนง กรุงเทพมหานครครับ
ครับแล้วก็ งานที่ได้รับมอบหมายในการไปฝึกงานครั้งนี้นะครับจะเป็น เกี่ยวกับทางด้านโดรนแล้วก็ ในการตรวจสอบอาคารครับแล้วก็เป็นกิจกรรมในการ เป็นกิจกรรมหรือว่าเป็นแบบ การจัดซุ้มครับที่จัดตั้งโดยทางบริษัทครับ ซึ่งเกี่ยวกับทางด้านโดรนนะครับพวกเราก็ได้ทำการไปศึกษา รูปถ่ายทางอากาศ โดยอากาศยานไร้คนขับหรือ UAV นั่นเองครับ ต่อมา พอหลังจากถ่ายรูปเสร็จใช่ไหมครับก็ต้องไปเรียนรู้โปรแกรมที่จะมาต่อรูปโดรน เพื่อทำเป็น point cloud ครับ และต่อจากนั้นนะครับก็จะเป็นการนำโดรนไปศึกษาไปใช้จริงครับ ในงานประเภทต่างๆที่ต้องใช้พิกัด เข้ามาเกี่ยวข้องครับ จึงต้องไปศึกษาการใช้อุปกรณ์ GNSS สุดท้าย ก็จะเป็น งานสุดท้ายของ เป็นงานที่เชื่อมโยงกับผลิตภัณฑ์ของบริษัทครับ เชี่ยไอพิมพ์ไอเชี่ยที่บ้านกูเสียงดังว่ะ มึงได้ยินปะ
ได้ยิน
ไอเชี่ยเอ้ยควยควย ตัดออกเลย เดี๋ยวกู
มึงเริ่มใหม่หน้านี้ใหม่ก็ได้ เดี๋ยวไปตัดช่วงนี้ใหม่ให้
แป๊บนึง โอเคมันได้ฮะ
ได้แหละ เดี๋ยวกูมันแบบมันไม่เห็นหน้าอยู่แล้วไง
โอเค
เห็นแต่เสียงไง
โอเค
ไม่ได้ยินแต่เสียงพูดผิด เออ
มา
ตัดได้มาเริ่มใหม่เลย
งานที่รับมอบหมายในการมาฝึกงานที่บริษัทเซ็นทรัลวิชั่นนะครับ พวกผม ก็ได้ ศึกษา เป็นสามอย่างใหญ่ๆครับก็คือศึกษาเกี่ยวกับเรื่องโดรนแล้วก็เป็นเรื่องพิกัด ครับผมต่อมาก็จะเป็นการศึกษา เรื่องโปรแกรมคอมพิวเตอร์ แล้วก็ marketing ครับ สุดท้ายก็จะเป็น มีส่วนร่วมในการ จัดกิจกรรมของบริษัทครับ เริ่มด้วย การศึกษาการถ่ายรูป ทางอากาศโดยอากาศยานไร้คนขับหรือ UAV นั่นเองครับ ต่อมาศึกษาการใช้พอหลังจาก ถ่ายรูปด้วยโดรนเสร็จใช่ไหมครับก็ต้อง ศึกษาโปรแกรมในการที่จะต่อรูปที่ได้จากโดรนครับ เพื่อทำเป็น point cloud แล้วก็ หลังจากนั้นก็จะมาศึกษาการใช้งานอุปกรณ์ GNSS เพื่อจะเป็นพิกัดเอามาอ้างอิง ใช้ในการอ้างอิง รูปที่ได้จากโดรนครับ แล้วก็ ต่อมานะครับก็จะเป็นการ ศึกษาโครงสร้างของตึก ที่มีส่วนประกอบหลักเป็นคอนกรีตครับ เพื่อจะเป็นเชื่อมโยงกับผลิตภัณฑ์ของบริษัท เป็นการตรวจสอบตึกครับผม แล้วก็มีการจัดทำซุ้ม ครับ ของบริษัทที่ True Digital Park แล้วก็เป็นการศึกษาเกี่ยวกับการทำคอนเทนต์ครับ Marketing ต่างๆ เพื่อโปรโมท ผลิตภัณฑ์ของบริษัทครับผม นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น งานที่ได้รับมอบหมายศึกษาการใช้โดรนนะครับ ที่จังหวัด นครปฐมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น งานที่ ต้องไปถ่ายไปออกงานจริงนะครับ เป็นถ่าย ใช้โดรนไปถ่ายรูปพื้นที่รกร้างจำนวน 21 ไร่ครับผม นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปที่ได้มา ของงานนั้นนะครับ
ครับ โดยเป็นในงานนี้ครับเราต้องศึกษาเกี่ยวกับการทำ point cloud ครับคือการเอารวมรูปต่างๆให้มาเป็นจุด point cloud โดยใช้รูปจากในปริมาณที่มากๆครับเพื่อทำให้สามารถออกมาเป็น point cloud ได้ครับและนี่ก็จะเป็นผลลัพธ์ที่เราทำมาครับว่าเป็นแผนที่ความละเอียดสูงอะครับ
ครับ
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นการประยุกต์ใช้ ในด้าน 3D Model ครับ ก็คือเราสามารถเอา 3D Model เนี่ยไป deploy บนเว็บไซต์เว็บเบราว์เซอร์ได้ครับ โดยใช้ตัว Plotly เข้ามา ร่วมทำงานนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น
ครับ
ผลงานอีกอันหนึ่งครับที่ทำโดยใช้ Plotly เข้ามาช่วยครับ
ครับผม อันนี้ก็จะเป็นต่อมาก็จะเป็นการศึกษาการใช้งานอุปกรณ์ GNSS ชื่อเครื่องมือ MDIT Reach RS2 นะครับ ก็จะเป็นเครื่องมือที่ ใช้ในการรับตำแหน่งแล้วก็พิกัดบนโลก แล้วก็มีค่าความ คลาดเคลื่อนที่น้อยมากๆครับ ซึ่งจะเชื่อม กับแผนที่ กรมที่ดินครับผม จะได้พิกัดจากใช่ครับ ก็จะใช้ในการ เป็นตัวตรึงค่าพิกัดที่แน่นอนในงานโดรนครับผม อันนี้ก็จะเป็นงานที่ไปถ่ายพื้นที่รกร้าง 21 ไร่เหมือนกันครับ ซึ่ง หลังจากได้รูปมาแล้วก็จะใช้พิกัดจากเครื่องนี้แหละครับ ในการ ตรึงค่าพิกัด ให้เกิดความ แน่นอนในเชิงพิกัด แล้วก็ รูปแต่ละรูปเนี่ยจะมี ระยะ สัดส่วนที่เท่ากัน ทั้งรูปครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นการศึกษาโครงสร้างของตึกครับ ที่มีส่วนประกอบหลักเป็นคอนกรีต อันนี้ก็จะไปดูในเรื่องของการตั้งแต่การเทคอนกรีตเลยนะครับ ว่า มีโครงสร้างยังไง จะต้องใช้เหล็กประเภทใดบ้างนะครับ ในการที่ เอามาใช้เทพื้นคอนกรีตหรือว่า ทำเป็นผนัง คอวอครับ อันนี้ก็จะเป็นดูที่ไปศึกษาที่โครงการวันแบงคอกนะครับ ครับ ต่อมาก็จะเป็น ศึกษาส่วนประกอบ ของตึก ที่โครงการ Estel พร้อมพงษ์ครับผม ต่อมานะครับ ก็จะเป็นการ
อ่า
ต่อมาก็จะเป็นการจัดซุ้มนะครับที่ True Digital Park เป็นการ จัดซุ้มเพื่อรับสมัครคน เข้าทางบริษัทครับผม
โดยตำแหน่งที่รับส่วนใหญ่ก็จะเป็น ในส่วนของด้านไอทีครับเพราะในงานนี้ส่วนใหญ่จะเป็นการ job fair ให้เป็น งานที่เปิดให้คนที่มีความสนใจในด้านไอทีหรือเกี่ยวกับพวก marketing ต่างๆเข้ามาสมัครในบูธต่างๆในงานนี้ครับ ส่วน งานที่รับหมายอีกอย่างก็คือ เป็นการเขียนคอนเทนต์ marketing ครับก็คือ เราจะเป็นไปศึกษาข้อมูลต่างๆที่บริษัท เราได้ทำหรือบริการที่เราจะทำในอนาคตเพื่อมาโปรโมตตัวบริษัทของ เซ็นโทรวิชั่น ครับ โดยในรูปนะครับจะเป็นตัวอย่างคอนเทนต์ที่พวกผมได้เขียนขึ้นมาแล้วก็ได้โพสต์ลงในเว็บไซต์ของบริษัทครับ โดยคอนเทนต์แรกก็จะเป็น ในเรื่องของป้องกัน ปัญหาเกี่ยวกับ น้ำรั่วหลังคาเพดานอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนอีกคอนเทนต์นึงก็จะเป็นเกี่ยวกับ AI ครับที่เข้ามาช่วยในการตรวจสอบอาคารครับ ส่วนคอนเทนต์นี้ก็จะเป็นการโปรโมท ผลิตภัณฑ์ของ เซ็นโทรวิชั่น ครับก็คือ Zen Inspect ครับ โดยโปรโมทเพื่อ ให้รู้ว่า Zen Inspect นี่ ใช้ ให้บริการยังไงแล้วก็ลูกค้าจะได้ รับประโยชน์อย่างไรครับ
ครับ แล้วก็ประสบการณ์ที่ได้รับนะครับ ในเชิงวิชาการนะครับ จากการมาฝึกงานครั้งนี้นะครับ ก็ทำให้ได้เรียนรู้ครับ การสำรวจทางอากาศ ด้วย UAV ครับ แล้วก็ได้ฝึกการใช้อุปกรณ์ต่างๆ ใช่ครับ ไม่ว่าจะเป็น โดรน UAV หรือว่าอุปกรณ์ RTK ครับ ได้ฝึกการใช้โปรแกรมต่างๆ ครับ เช่น Google Earth Pro Pix 4D QGIS ครับผม ได้ฝึกการเขียนโปรแกรม Plotly เพื่อใช้ในการแสดง 3D โมเดลบนเว็บไซต์ครับ ครับ Plotly เพื่อ 3D บนเว็บไซต์นี่ก็เป็นสิ่งที่แบบใช้เวลาในการเรียนรู้ มากที่สุดของการฝึกงานในครั้งนี้เลยครับ แล้วก็เป็นเกณฑ์ต่างๆครับ ที่รัฐบาลกำหนด ในการจำแนกตึกที่มีรอยร้าวครับผม ตั้งแต่น้อยจนถึงขั้นร้าวมาก แล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการตลาด แล้วก็การโปรโมทบริษัท เป็นความรู้เพิ่มเติมครับ ที่ไม่ได้เกี่ยวกับทางวิศวะครับผม ต่อมานะครับ ในด้านสังคมนะครับ ก็ได้ ฝึกการพูดคุยเป็นทีม ครับ มีการพูดคุยกับลูกค้า แล้วก็ มีการ สามารถ เชิญชวนคนอื่นให้มาสมัครงาน แล้วก็อันนี้เพิ่มเติมก็จะได้รู้เกี่ยวกับพวก โครงสร้างทางบริษัทด้วยครับ ว่าแบบ เราควรจะ ทำปฏิบัติตัวอย่างไรให้แบบอยู่กับบริษัท ได้เป็นอย่างดีครับ ครับผมแล้วก็ สิ่งสุดท้ายนะครับ ก็เป็นคุณค่าที่ได้จากการฝึกงานครับ ครับผมก็ สิ่งที่ได้นะครับ ก็สามารถนำไปปรับใช้กับการเรียนภายในอนาคต แล้วก็ การทำงานในภายภาคหน้าได้ครับ สามารถพัฒนาการทำงานให้เป็นทีม ปรับตัวกับผู้อื่นครับผมเข้าใจถึงหลักการการทำงาน ที่แท้จริงมากขึ้นครับ อุปสรรคในการทำงาน เนื้อหาที่อยู่นอกห้องเรียนหรือว่าทฤษฎี ที่เราเรียนมาอาจจะต้องมีการมาปรับเปลี่ยน ในการทำงานครับ เพราะว่าในการทำงานเนี่ย อาจจะ ไม่ได้ เป๊ะทุกอย่างเหมือนกับในตำราเรียนครับ จึงต้องมีการปรับเปลี่ยน ให้ คล้อยตามกับงานจริงมากที่สุดครับ แล้วก็สุดท้ายคือได้รู้คุณค่าของเงินครับ ครับผมก็ขอจบ การนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ผมและพี่มุกขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Stop เลยนะ
เออ